หวัดดีครับ ประภาสมะพร้าวบอนไซเด้อมื้อนี้มา อยู่ในนิคม อยู่ตรงหน้าของพนักงาน มาล่อโหลดน้ำมันครับ ตอนนี้ช่วงกำลังถ่ายโหลดอยู่จะได้เข้าโหลดอยู่ประมาณจัก แปดโมงพุ่นละ ช่วงนี้กำลังถ่ายโหลดอยู่ก็เลยถ่ายบรรยากาศ และอากาศ ดีๆแบบสดชื่นตอนเช้ามาให้เบิ่งครับ นี่ อยู่ตรงข้ามกับสุรพลครับหม่องที่อยู่ มีรถ ของคนทำงานมนุษย์เงินเดือนทยอยเข้าทยอยออกผู้ออกกะก็ออกผู้เข้าก็เข้ากำลังทยอยกันมาครับ โอ้เลี้ยวไปจนสุดทาง เลยนี่ไปก็สิเป็น หลายๆบริษัทครับก็ บ่ไปเอ่ยชื่อเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ นั่นเอาได้จังซี่นะความหมายก็เลยมาถ่าย เพราะว่าเห็นบรรยากาศและอากาศดีๆก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับนี่ครับ รถกำลังเข้ากำลังออกเลย พร้อมเจ้าหน้าที่ของหม่องที่ผมที่มาโหลดน้ำมันนี่ครับเพิ่นก็เริ่มเข้าเริ่มออกเปลี่ยนกัน ทยอยกันเข้ามาครับ ตอนนี้ถนนโล่งเด้ครับโล่งพอใกล้ๆจะแปดโมง รถจะหนาแน่นจะคับคั่งพร้อมกับการติดเวลาพร้อมครับ สาเหตุที่ว่าผมต้องมาแต่เช้าก็คือการ หนีการติดเวลาครับเพราะว่าอยู่ในเขตนี่ติดเวลาเด้ครับ อยู่ในเขตนี่ติดเวลา ก็เลยต้องมาจอดสแตนบายเช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าหนี หนีการติดเวลาครับ รถเจ้าหน้าที่ก็เข้าออกกัน และ พนักงานของบริษัทอื่นๆต่างๆเพิ่นก็เริ่มทยอยเข้าออกกันครับ อากาศดีครับอากาศดีตอนเช้าครับ อากาศเย็นสบาย สไตล์ของมนุษย์เงินเดือนเด้อครับ ถนนโล่งครับบรรยากาศดีครับ นะ มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว ที่เฮ็ดงานอยู่ในเขตเดียวกันหม่องเดียวกันก็ ให้กำลังใจในการทำคลิปกันมาได้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อช่อง ประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆพี่น้องทั้งหลายเด้อฝากติดตามได้เด้อให้กำลังใจได้เด้อครับสวัสดีครับ